สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง FC ทุกท่านพบกับผมนนท์ นาวินอีกเช่นเคย ในรายการเรื่องเล่าจากสนามรบ เราก็ กลับมาพบกันเหมือนเดิม ในแต่ละวันนั้นผมก็จะมานั่งอยู่ตรงนี้มานั่งอยู่ที่นี่ นำเรื่องราววีรกรรมของทหารพรานจู่โจมจากชค513ค่ายปักธงชัยมาเล่าให้พี่น้อง FC ได้ฟังกันฟังแล้วอาจจะถูกใจบ้างอาจจะไม่ถูกใจบ้าง ก็ต้องขออภัยพี่น้อง FC มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่นำมาเล่าเนี่ย มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตทั้งสิ้นไม่มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ในอดีตนั้นทหารพรานจู่โจมจากชค513ค่ายปักธงชัยไปรุกไปรบ ทั่วผืนแผ่นดินไทยคลิปนี้ จะเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณบ้านร่มเกล้าเป็นเรื่องราววีรกรรมของกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 911 นามเรียกขานว่าจอมอัศวิน เมื่อเช้าโทรหาพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 911 จอมอัศวินโทรไปที่ ท่านร้อยตรีบัวผันปุกกลางเพื่อนรักบัวผันบอกว่า เรื่องนี้เล่าแล้วมันช้ำใจเพื่อนตอนนั้นมันเกิดเหตุร้ายกับเราเล่าไป ทนไม่ได้มันสลดหดหู่มันสะเทือนใจ อย่าให้เราเล่าเลยบอกว่าอย่างนั้น ก็ให้เบอร์โทรพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็ให้มาชื่ออาสาสมัครทหารพรานวิจิตรนะครับพอโทรศัพท์หาวิจิตรนะครับท่านก็บอกว่าตอนนี้มีอาการเจ็บป่วยนะครับเป็นอัมพฤกษ์เป็นอัมพาต นะครับขาด้านซ้ายตายไปครึ่งซีก เล่าไม่ค่อยจะชัดเจนสักเท่าไหร่บอกว่าอย่างนั้น นะครับทีนี้ก็เลยให้เขาเล่าให้ฟังว่าช่วงนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง สถานการณ์ที่บ้านร่มเกล้าตอนนั้นมันเป็นอย่างไรนะครับก็ได้รับรู้รับทราบนะครับเพราะว่าพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องเขาก็เล่าให้ฟังว่าได้เคลื่อนกำลังเข้าไปในพื้นที่ลักษณะไหนแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นมันเป็นอย่างไรนะครับจากนั้น ก็โทรศัพท์กลับไปหาร้อยตรีบัวผันปลูกกลางแล้วก็พรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องที่เขากำลังนั่งพูดคุยกันอยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ เขากำลังคุยกันเสวนากันในเรื่องสงครามบ้านร่มเกล้าพอดีก็เลยบอกบัวผันเฮ้ยเพื่อนเล่าให้ฟังหน่อย เราจะไม่อัดเป็นคลิปแต่เราอยากจะฟังว่าเรื่องราวเหตุการณ์ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวท่านและกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 911 จอมอัศวินมันเป็นอย่างไร ทำไมท่านจึง ได้เหยียบกับระเบิด จากนั้นนะครับบัวผันและพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องซึ่งนั่งอยู่ในพื้นที่ก็เล่าออกมาให้ผมได้ฟังแล้วผมก็รวบรวมข้อมูลทั้งหมดเอามาไว้ ในสมองนะครับจากนั้นก็จะมานั่งเล่าแหละพี่น้องตอนนี้ กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 911 จอมอัศวินนะครับเขาก็เป็นกำลังพลทหารพราน ที่สังกัดชค513ค่ายปักธงชัยเหมือนกันกับกองร้อยติดกับกองร้อยของลุงนนท์พี่น้องนะครับรั้วติดกัน ทางกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 911 จอมอัศวินนี่หันหัวไปที่ผมส่วนผมก็หันหัวนอนคือพื้นที่มันไม่ได้กว้างพี่น้องพูดง่ายๆว่าเดินออกจากเบิมของผมเนี่ยนะครับอ้อมมานิดนึงก็มาถึงรั้วของกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 911 จอมอัศวินส่วนกองร้อยอัศวินนะครับจะเดินไปมุมไหนก็แล้วแต่ ก็อ้อมมาเจอกับกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 965 พรานหนุ่มฤทธิไกรเหมือนกันมันเป็นเวิ้งเดียวกันนะครับกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 911 จอมอัศวินฐานยิงสนับสนุนขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 947 พระเอกาทศรสขยับขึ้นไปอีกนิดนึงก็จะเป็นกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 954 ค้างคาวพิฆาตตรงกันข้ามกับ กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 954 ค้างคาวพิฆาตก็คือ กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 965 พรานหนุ่มฤทธิไกรนั่นเองส่วนด้านหลังของกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 965 พรานหนุ่มฤทธิไกรก็จะเป็นกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 957 นามเรียกขานว่าพึ่งหลวง ถ้าเดินตรงเลยจากกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 954 ขึ้นไปทางด้านเชิงเขาในป่ามันก็จะไปเจอกับกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 940 นามเรียกขานว่าพานุมาตรนะครับจำได้หมดพี่น้อง ในช่วงนั้นนะครับ ปีพ.ศ. 2530 เนี่ย เขาขึ้นปราบปรามผลักดันกองกำลังทหารเวียดนามนะครับที่ลุกเข้ามาในผืนแผ่นดินไทย บริเวณ เนิน 408 ช่องบก แถวนั้นเนิน 300 เนิน 392 เนิน 382 เนิน 477 เนิน 500 จากนั้น กองบัญชาการกองทัพภาคที่2เนี่ยนะครับเขาก็ระดมพลครั้งยิ่งใหญ่นะครับปราบปรามกวาดล้างผลักดันให้กองกำลังทหารของเวียดนามเนี่ยออกไปจากแผ่นดินไทยแล้วก็ประสบผลสำเร็จ สถานการณ์ของสงครามในช่วงนั้นมันไม่ได้จบแต่เพียงเท่านี้พี่น้อง กำลังพลทหารพรานจู่โจมจากชค513ค่ายปักธงชัยบางส่วนเนี่ย ถูกส่งไปที่ บ้านร่มเกล้าเขาส่งไปช่วงไหน ส่งเข้าไปในช่วงปลายปีพ.ศ. 2530 นั่นเองถามว่าทำไมจึงต้องส่ง กำลังพลทหารพรานจู่โจมเข้าไปเพราะว่าพื้นที่บริเวณนั้น มันเป็นพื้นที่ของกองบัญชาการกองทัพภาคที่ 3 แต่ พี่น้องยูทูบเบอร์บางคนบางท่านก็เล่าไม่หมด พื้นที่รอบๆบริเวณบ้านร่มเกล้านะครับมันจะมีคาบเกี่ยวกับ จังหวัดน่านจังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของกองบัญชาการกองทัพภาคที่ 3 ส่วนอำเภอนาแห้ว นะครับมันขึ้นกับ จังหวัดเลยซึ่งอยู่ในพื้นที่ของกองบัญชาการกองทัพภาคที่ 2 เพราะฉะนั้นพื้นที่บริเวณเนี้ยมันมีการร่วมรบกันระหว่างกองบัญชาการกองทัพภาคที่ 2 กับ กองบัญชาการกองทัพภาคที่ 3 ถามว่าแล้วทำไมมันเกี่ยวอะไรกับทหารพรานจู่โจมจากชค513ค่ายปักธงชัย ทหารพรานจู่โจมจากชค513ค่ายปักธงชัยเนี่ย เขาเป็นกำลังรบหลักของกองทัพบกในสมัยนั้น ขึ้นภารกิจกับศูนย์ปฏิบัติการ315หรือว่าสปก315รับคำสั่งโดยตรงจากสปก315ในเมื่อกองทัพภาคที่ 2เขาจะเปิดสงครามบ้านร่มเกล้าร่วมกับ กองทัพภาคที่ 3กำลังพลที่เชี่ยวชาญในด้านการรบในพื้นที่ป่าภูเขาจะไปเอาที่ไหนพี่น้องในสมัยนั้น หันซ้ายหันขวานึกอะไรไม่ออกบอกไม่ถูก เฮ้ยชค513ค่ายปักธงชัยนั่นไง มีวีรกรรมมีเรื่องเล่ามีประสบการณ์ ในการลุกรบในพื้นที่ป่าภูเขาสูงบอกว่าอย่างนั้น ก็เลยขอกำลังไปที่สปก315ซึ่งสปก315นะครับเขาก็สร้างทหารพรานขึ้นมา ภารกิจก็คือปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในช่วงนั้นผกค มันเริ่มหายไปแล้วนะครับเริ่ม ลงมามอบตัวกับทางการของ รัฐบาลไทยทีนี้ช่วงนั้นเขาก็ต้องเอาทหารพรานนี่แหละขึ้นไปประจันบานไปรบกับกองกำลังทหารลาวด้วยเหตุนี้นะครับเขาก็เลยส่งทหารพรานจู่โจมจากชค513ค่ายปักธงชัย ขึ้นมาร่วมรบในสงครามบ้านร่มเกล้า ขึ้นมาหลายกองร้อยตอนนั้นนะครับแต่ที่จะเล่าก็คือวีรกรรมของกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 911 จอมอัศวินและกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 910 นามเรียกขานว่าสิงห์พยอง เพราะว่าในช่วงนั้นก็คือช่วงเดือนพฤศจิกายน 2530 เขาสั่งให้กองร้อยทหารพราน จู่โจมจากค่ายปักธงชัยขึ้นไปร่วมรบกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 911 จอมอัศวินแล้วก็ 910 นี่เขาก็เคลื่อนกำลังขึ้นไปด้วย สถานการณ์ตอนนั้นมันยังไม่มีการสู้รบพี่น้องแต่ว่ามันส่อเค้าความรุนแรงขึ้นรอบๆบริเวณบ้านร่มเกล้า อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก ในพื้นที่อำเภอนาแห้วในพื้นที่ตำบลแสงพา ของจังหวัดเลยเนี่ยเขาก็ไปตรวจพบว่าทหารของฝ่ายลาวมีการรวบรวมมีการซื้อสิ่งของพวกข้าวสารอาหารแห้งพวกมาม่าปลากระป๋องเป็นจำนวนมากด้วยเหตุนี้ หน่วยความมั่นคงของฝ่ายไทยเขาตรวจพบเขาก็ หารือนำเข้าที่ประชุมของกองทัพภาค1กองทัพภาคที่2แล้วก็กองทัพภาคที่3แล้วก็มีความเห็นพ้องต้องกันว่า ทางฝากฝั่งของประเทศลาวเนี่ยคิดไม่ตรงคิดไม่ซื่อ กับประเทศไทยแน่นอน เขาก็เริ่มวางแผนโดยนำกำลัง ทหารพรานหน่วยจู่โจมจากค่ายปักธงชัยนำกำลังพลทหารพรานจากกรม21กรม26กรม23กรม22ก็เคลื่อนเข้าไปทางฝากฝั่งของกองทัพภาคที่3ก็จะมีกรมทหารพรานที่33กรมทหารพรานที่31 32ประมาณนี้เขาก็เคลื่อนกำลังเข้าไปในพื้นที่นะครับนอกจากนั้นก็จะเป็นพวกทหารม้าทหารปืนใหญ่ทหารราบทหารสื่อสารทหารอากาศคือ หลายเหล่าที่เคลื่อนกำลังเข้าไปในพื้นที่ของบ้านร่มเกล้า พอช่วง นั้นนะครับกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่911จอมอัศวินเนี่ยเขาก็ถูกส่งเข้าไปในพื้นที่ในช่วงแรกๆก็ ขึ้นไปอยู่บนภูเขา นะครับแต่ว่าจำรายละเอียดไม่ได้ทั้งหมดว่าอย่างนั้นนะครับมีอยู่วันหนึ่งนะครับครั้งแรกเนี่ยเหตุการณ์นี่เกิดขึ้นในช่วงวันที่7ธันวาคม 2530 กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่911จอมอัศวินเนี่ยเขาได้รับคำสั่งจากหน่วยเหนือนะครับบอกให้กำลังพลออกไปลาดตระเวนพิสูจน์ทราบ พรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องร่วมรบของลุงนนท์เนี่ยนะครับก็เคลื่อนกำลังออกจากฐานปฏิบัติการ นะครับจากนั้นก็จะมีเขาเรียกว่ากองพันสุนัขก็ร่วมเดินทางไปด้วย ในระหว่างที่เจ้าสุนัขเจ้าหมาของเราเนี่ยหมาสงครามสุนัขสงครามเนี่ยกำลังดมกลิ่นบ่อนั้นบ่อนี้หลุมนั้นหลุมนี้ ซึ่งตอนนั้นผู้เล่าบอกว่าเจ้าสุนัขสงครามเนี่ยไอ้จุดที่มันมีกับระเบิดเนี่ย มันไม่ค่อยไปดมมันไปดมมันไปได้กลิ่นแต่เพราะจุดที่มันมีร่องรอยของไอ้ลูกระเบิดของกับระเบิดที่มันระเบิดขึ้นมาแล้วว่าอย่างนั้นมันก็ก้มๆยังไงดม ในระหว่างนั้นนะครับกำลังพล คนหนึ่งนะครับชื่ออาสาสมัครทหารพรานแสวงบัวทอง นะครับก็ไปเหยียบกับระเบิดตุ้มขึ้นมา อาสาสมัครทหารพรานแสวงบัวทองเนี่ยนะครับได้รับบาดเจ็บพิการทุพพลภาพก็คือ ขาขาดสองข้างพี่น้องนะครับและในเวลาต่อมานะครับก็มีอาสาสมัครทหารพราน เขาเรียกว่าทศทรงประโคน พรรคพวก พี่น้องเพื่อนพ้องในกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่911จอมอัศวินเขาเรียกว่าทศทรงประโคนก็ไปเหยียบกับระเบิด ตุ้มขึ้นมานะครับได้รับบาดเจ็บที่ขาจากนั้น ไปเหยียบซ้ำอีกลูกหนึ่งตุ้มขึ้นมาอีกนะครับทำให้อาสาสมัครทหารพรานทศทรงประโคนเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัส หำเหิมพี่น้องไปหมดเลยเละหมดเลยพี่น้อง นี่คือเรื่องจริงนะครับนอกจากพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องจากกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่911จอมอัศวิน ถูกกับระเบิดได้รับบาดเจ็บสาหัส2นายแล้วนะครับทางฝากฝั่งของ ทหารสุนัข ที่พาสุนัขเข้าไปดมกลิ่นพวกระเบิดพวกกับระเบิดพิสูจน์ทราบเนี่ย ก็เหยียบกับระเบิดตุ้มขึ้นมาอีกในวันนั้นก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส 3-4 นายนะครับแต่ต้องขออภัยพี่น้องว่าจำชื่อทหารที่ดูแลสุนัขแล้วก็ไปเหยียบกับระเบิด จำชื่อไม่ได้ นะครับพอช่วงวันที่ 12 ธันวาคม 2530 เวลา 11:25 น.ชุดปฏิบัติการของกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 911 จอมอัศวินเนี่ยเขาก็ได้รับคำสั่งจากหน่วยเหนือบอกว่า ให้เคลื่อนกำลังพลออกไปลาดตระเวน ในแหล่งน้ำบอกว่าอย่างนั้นนะครับเมื่อรับทราบคำสั่งพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องของลุงนนท์ชื่ออาสาสมัครทหารพรานบัวผันปุกกลางแล้วก็ อาสาสมัครทหารพรานสร้อยประจันบานแล้วก็อาสาสมัครทหารพราน หนูสอนอินทโสดนะครับแล้วก็พรรคพวกเพื่อนพ้องอีกประมาณ12คน ก็นำกำลังออกลาดตระเวนลงไปในแหล่งน้ำนะครับภารกิจในวันนั้นก็คือลาดตระเวนจากนั้นก็จะต้องเอาน้ำเนี่ยขึ้นมาหุงหาอาหารรับประทาน แต่ในระหว่างที่เคลื่อนกำลังลงไปที่แหล่งน้ำพี่น้องเชื่อไหม มีทหารของฝ่ายลาวจำนวนหนึ่งเขาซุ่มยิงพี่น้องหลังจากที่กำลังพลทหารพรานชุดนี้ หลุดเข้าไปในโซนสังหารทางฝากฝั่งของทหารเราก็เปิดฉากยิงแบบตุ๊บตับตุ๊บตับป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 ับทางทหารของฝ่ายไทยทหารพรานของเราเนี่ยนะครับพยายาม ก้มลงหมอบลงฟุบลง หลบลูกกระสุนปืนบางคนกลิ้งเข้าหาโคนต้นไม้ใหญ่กลิ้งเข้าหาโขดหินหาที่กำบังพี่น้องส่วนอาสาสมัครทหารพราน บัวผันปูกลางทำยังไงนะครับสถานการณ์ช่วงนั้นมันฉุกละหุกมันชุลมุนเต็มที่นะครับเขาก็เลยกระโดดเข้าไปที่ก้อนหินก้อนหนึ่งเพื่อจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของลำห้วยนะครับ บาปซ้ำกรรมซัดพี่น้องเท้าที่เหยียบลงไปบนก้อนหินมันได้ระเบิดตุ้มขึ้นมาเพราะว่าทหารลาวเขาได้ นำกับระเบิดชนิดปินโตไปวางไว้ ใต้หินก้อนนั้น มันเป็นข่าวซวยจริงๆพี่น้อง เมื่อกับระเบิดมันตุ้มขึ้นมา ขาทางด้านขวาของอาสาสมัครทหารพรานบัวผันปุกกลางเนี่ย เละเลยพี่น้อง ขาด้านซ้ายนะครับก็ได้รับบาดเจ็บ ดวงตานะครับถูกเศษหินเศษดินเศษสะเก็ดระเบิดพุ่งเข้าทำให้พิการในทันทีเลยพี่น้อง ส่วนแขน นะครับน่าจะเป็นแขนทางด้านขวานะครับก็เส้นเอ็นเนี่ยก็ขาดสะบั้นได้รับบาดเจ็บสาหัส นอกจากอาสาสมัครทหารพรานบัวผันปุกกลางแล้วก็ยังมีอาสาสมัครทหารพรานหนูสอนอินทโสดนะครับก็ถูกสะเก็ดเต็มแผ่นหลังเลยนะครับอัดเข้าเต็มที่ทั้งเศษสะเก็ดระเบิดทั้งเศษดินเศษหินที่มัน คือพุ่งขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีอาสาสมัครทหารพรานสร้อยประจันบานนะครับ สร้อยเนี่ยจะถูกเต็มหน้าอกเลยนะครับเป็นพวกสะเก็ดหินสะเก็ดดินนะครับจากแรงอัดของระเบิดก็ทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสพร้อมๆกับอาสาสมัครทหารพรานบัวผันปุกกลาง นอกจาก มีกำลังพลคนของกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 911 จอมอัศวิน ได้รับบาดเจ็บสาหัส ในช่วงใกล้เที่ยงของวันนั้นแล้ว ยังมี กำลังพลของกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 910 สิงห์พยอง เข้าไป ร่วมบาดเจ็บด้วยสถานการณ์ในตอนนั้นหลังจากที่กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 911 จอมอัศวินได้รับบาดเจ็บนะครับเขาก็ร้องขอกำลังสนับสนุนไปที่กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 910 สิงห์พยองซึ่งอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกันเคารพคู่กันเป็นคู่บัดดี้กัน นะครับเมื่อกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 910 สิงห์พยองเขารับทราบข้อมูลว่ามีกำลังพลทหารพรานของกองร้อย 911 จอมอัศวินถูกกับระเบิดได้รับบาดเจ็บสาหัสต้องการความช่วยเหลือเขาก็เคลื่อนกำลังออกจากฐานปฏิบัติการ ในระหว่างการเคลื่อนกำลังออกจากฐานปฏิบัติการก็ถูกทหารของฝ่ายลาวซุ่มยิงนะครับเขายิงเข้ามาอย่างหนาแน่นมาที่ชุดปฏิบัติการของกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 910 นะครับก็มีพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องของลุงนนท์หลายคนหลายท่านเหมือนกันที่สังกัดกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 910 สิงห์พยองปะทะกันอยู่ชั่วครู่พี่น้อง ในระหว่างที่อาสาสมัครทหารพรานหนูศิลป์ ดวงบุผานะครับกำลังใช้จรวด RPG เตรียมที่จะยิงถล่มเข้าไป ยังฝากฝั่งของทหารลาวในระหว่างนั้นทางฝากฝั่งทหารลาวเนี่ยเขายิงออกมาอย่างหนาแน่นนะครับแล้วก็มีพวก สะเก็ดระเบิด M79 แล้วก็พวกลูกกระสุนปืนเนี่ย ไปปะทะเข้ากับลูกจรวด RPG ซึ่งอาสาสมัครทหารพรานหนูศิลป์ดวงบุผาจากกองร้อย 910 เนี่ยเขากำลังจะเหนี่ยวไกยิงจรวด ตุ้มขึ้นมาพี่น้องระเบิดตุ้มขึ้นมา ทำให้อาสาสมัครทหารพรานหนูศิลป์ดวงบุผา โดนสะเก็ดระเบิด มือทั้งสองข้างพี่น้อง ขาดสะบั้น นี่คือเรื่องจริงนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก่อนที่จะเกิดศึกสงครามครั้งใหญ่ ในพื้นที่บ้านร่มเกล้า นี่คือเรื่องจริง ของทหารพรานจู่โจมจากชค513ค่ายปักธงชัย เรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวงมันไม่ได้ยุติแค่นี้พี่น้องสถานการณ์ในวันนั้นกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่910สิงห์พยองแล้วก็กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่911จอมอัศวินเขาก็ได้เปิดฉากยิงปะทะกับกองกำลังของ ฝ่ายลาว ปะทะกันอยู่ พักใหญ่ นะครับจากนั้นก็รวบรวมพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องที่ได้รับบาดเจ็บพากันหอบพากันหามพากันใส่เปลสนามหามออกมา ไปขึ้นฮอที่ ฐานปฏิบัติการของกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่910สิงห์พยองซึ่งอยู่ห่างจากบริเวณนั้นประมาณสัก1 กิโลเมตรเห็นจะได้ นี่คือเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงที่พรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้อง ของลุงนนท์พยายามจะสื่อพยายามจะบอกเล่านะครับแต่หลายคนหลายท่านก็ไม่สามารถที่จะ เล่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าพอเล่าไปเล่าไปนะครับก็เกิดอาการเครียดเกิดอาการกดดัน เขาก็เลยสรุปบอกว่าถ้างั้นเฮ้ยนนท์ให้เองเป็นคนเล่าเพราะว่าเองชัดถ้อยชัดคำชัดเจน ทุกข้อมูลเองมีข้อมูลอยู่แล้วเพราะฉะนั้นให้เองเล่าไปมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ด้วยเหตุนี้ผมก็เลยนำเรื่องราว วีรกรรมของกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่911จอมอัศวินและ พี่น้องกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่910สิงห์พยองมาเล่าให้พี่น้อง FC ได้ฟังกัน เรื่องราวเหตุการณ์ในพื้นที่บ้านร่มเกล้า ไม่ได้จบแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวผมจะนำเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นมาเล่าให้พี่น้อง ได้ชมได้ฟังกันอีกสำหรับคลิปนี้ จบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชม รับฟังจนจบฟังแล้วหากถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆมาให้พี่น้องได้ชมได้ฟังได้ติดตามกันอีก ขอบคุณครับ สวัสดีครับ